เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินเพื่อขอหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาว Didsaya Thipsanthia ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน รหัสวิชา อ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านพันดุง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดทำประเด็นท้าทาย ตามบันทึกข้อตกลงการพัฒนางาน พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ค่ะ การจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษในปัจจุบัน ถือเป็นรายวิชาที่มีความสำคัญ แต่ในปัจจุบันผู้เรียนกลับไม่ให้ความสำคัญในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษเท่าที่ควร จึงทำให้ขาดองค์ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อยู่ใกล้ตัวของผู้เรียน เช่น คำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศ การขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศ เป็นต้น ทั้งนี้อาจเป็นเพราะผู้เรียนขาดความกล้า ขาดความมั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษ เนื่องจากรูปแบบ สื่อ นวัตกรรม หรือกระบวนการจัดการเรียนการสอนของผู้สอนไม่มีความหลากหลาย ขาดความทันสมัย และไม่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนในปัจจุบัน จึงส่งผลให้ผู้เรียนไม่สามารถสื่อสารหรือตอบคำถามกับครูผู้สอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้พฤติกรรมดังกล่าวเป็นปัญหาเรื้อรังของกระบวนการจัดการเรียนการสอน ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ในปัจจุบัน ดิฉันในฐานะครูผู้สอนภาษาอังกฤษ จึงได้พยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการพัฒนานวัตกรรม และเทคนิคการสอนที่มีความทันสมัย น่าสนใจ และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนในระดับประถมศึกษา เพื่อนำมาใช้ในการส่งเสริมและแก้ปัญหา ในการจัดการเรียนการสอนให้ตรงจุด และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน รวมถึงคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน ให้ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นดิฉันจึงเล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมและแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ดังที่กล่าวมาในข้างต้น จึงได้พัฒนาออกแบบเทคนิควิธีการแก้ปัญหา โดยการใช้รูปแบบการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้กิจกรรมเป็นฐาน และเทคนิคการสอนแบบเชิงรุก Active Learning มีการใช้นวัตกรรมการสอนภาษาอังกฤษที่ดิฉันได้สร้างขึ้น ซึ่งใช้ประกอบการสอนเรื่อง What the Weather Like Today ซึ่งในนวัตกรรมประกอบไปด้วย โปรแกรม Canva วงล้อหรรษา เกมการศึกษา เพลง และใบงาน เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ผู้เรียนในระดับประถมศึกษาตอนปลาย มีความกล้าแสดงออก และมีความสุขในการเรียนภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น ซึ่งดิฉันมีความเชื่อมั่นว่า สื่อนวัตกรรม รวมถึงเทคนิคการสอนที่ดิฉันได้นำมาใช้กับผู้เรียน จะส่งผลให้ผู้เรียนเข้าใจในเนื้อหา และง่ายต่อการศึกษามากยิ่งขึ้น โดยมีวิธีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง สำรวจสภาพปัญหา พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียน มีพื้นฐานความรู้ ทักษะในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่ไม่มากนัก สอง ศึกษามาตรฐานและตัวชี้วัด และนำกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้กิจกรรมเป็นฐาน และเทคนิคการสอนแบบเชิงรุก Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สาม ออกแบบการจัดทำแผนการเรียนการสอน สี่ ดำเนินการจัดการเรียนรู้ และ ห้า ประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน จากการที่ดิฉันได้นำกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้กิจกรรมเป็นฐาน และเทคนิคการสอนแบบเชิงรุก Active Learning มาใช้ในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ และวิดีทัศน์บันทึกการจัดการเรียนการสอนเรื่อง What the Weather Like Today ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดผลลัพธ์การเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบ มีความรู้ความเข้าใจในการถามและให้ข้อมูลถึงสภาพอากาศได้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ โดยมีผลการประเมินด้านการสังเกตการตอบคำถามอยู่ในระดับดี สอง นักเรียนร้อยละแปดสิบ สามารถพูดและเขียนเพื่อตอบและถามเกี่ยวกับสภาพอากาศได้ถูกต้อง โดยมีผลการประเมินด้านการพูดอยู่ในระดับดี นักเรียนร้อยละแปดสิบ สามารถเขียนเพื่อถามและตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศได้ถูกต้อง โดยมีผลการประเมินด้านผลงานนักเรียนในใบงานที่หนึ่งอยู่ในระดับดีมาก และ สาม นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีความใส่ใจในการเรียน โดยมีผลการสังเกตการณ์มีความเอาใจใส่ในการเรียนอยู่ในระดับดี ซึ่งดิฉันมีความเชื่อมั่นว่า สื่อ นวัตกรรม รวมถึงเทคนิคการสอนที่ดิฉันได้นำมาใช้กับผู้เรียน จะส่งผลให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในเนื้อหา และง่ายต่อการเรียนรู้ มีความกล้าแสดงออก และมีความสุขในการเรียนภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไปคือ ศึกษาหาความรู้ ค้นคว้าสื่อนวัตกรรม และเทคนิคการสอนที่มีความทันสมัย น่าสนใจ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการ ความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการพัฒนาการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น รวมถึงสามารถนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมต่อไปได้ค่ะ ดิฉันนางสาว Didsaya Thipsanthia ขอจบการนำเสนอสภาพปัญหา ที่มา แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ